สวัสดีค่ะ ชื่อตูนนะคะ บูรณิตาวิวัฒนานุกูล เป็นทายาทของแบรนด์ไม้กวาดบ้านบูรค่ะ วันนี้จะพามาลองทำไม้กวาดแบบง่ายๆดูเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยก็อาจจะแนะนำนิดนึงว่าไม้กวาดบ้านบูรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นชินกับวัตถุดิบที่เราใช้ ปกติของคนไทยจะเป็นวัสดุที่ต่างออกไปจากที่เราทำไม้กวาด ซึ่งของบ้านบูรเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นหญ้าข้าวฟ่าง ซึ่งหญ้าข้าวฟ่างเนี่ยมันจะมีหลายหลายชนิด ในชนิดของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหญ้าที่เป็นหญ้าข้าวฟ่างพันธุ์ทำไม้กวาดโดยเฉพาะ ข้อต่างก็คือเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันมีเมล็ดเยอะ หญ้าข้าวฟ่างที่ไว้ทำไม้กวาดเนี่ยเราจะเอาเมล็ดพวกนี้ออก แล้วเราก็จะใช้ตัวที่มันเป็นพู่ข้างในเนี้ยค่ะใช้ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ไว้ปัดกวาดเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างหญ้าข้าวฟ่างสดที่เราก่อนที่เราจะมาตากแห้งอะนะคะ แต่ว่าพอเรามัดจริงเนี่ยมันจะเป็นหญ้าข้าวฟ่างที่แห้งแล้วก็เอาเมล็ดออกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นไม้กวาดจิ๋วนะคะ ที่ใช้ได้เป็นทั้งเหมือนเป็นไม้กวาดแม่มดจิ๋วตามเทศกาลหรือว่าเป็นไม้กวาดที่อยากให้ลูกๆน้องๆได้มาฝึกกวาดเล่นร่วมกันเป็นกิจกรรมครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะ อุปกรณ์แน่นอนนะคะ ก็อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวถ้าเกิดในบ้านบูรแล้วกันเนาะเราก็จะใช้เป็นเป็นเศษหญ้าข้าวฟ่างแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่หาไม่ได้ ก็อาจจะลองดูเป็นพวกเศษหญ้าแห้ง เป็นก้านกิ่งไม้ที่มีความมีความเหนียวนิดนึงที่มันไม่หักง่าย มันก็จะมีส่วนใหญ่จริงๆต้นไม้ตามสวนจะหาได้ หรือว่าเป็นเส้นด้ายที่เส้นใหญ่หน่อย ก็สามารถที่เราจะมาทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นทรงไม้ม็อบแทนก็ได้เช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านเนี่ยจะใช้ก็สามารถที่จะเลือกเป็นด้ายอะไรก็ได้รอบตัวเลย เพียงแต่ว่าอย่าให้เส้นมันบางเกินไป เพราะว่าเวลามัดมันจะอาจจะขาดเวลาเราดึงให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นกิ่งไม้ อันนี้ก็จะพยายามหากิ่งไม้ที่มีด้ามค่อนข้างเสมอกันตลอดด้ามนะคะ แล้วก็ด้ามไม่ยาวไม่ใหญ่จนเกินไป พอเราได้มาอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ใช้พวกกรรไกรตัดกิ่งไม้อะตัดให้มันเล็กลงตามความถนัดความยาวที่เหมาะกับเราได้เลย ส่วนอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆเลยที่มีตามบ้านก็จะเป็นกรรไกร แล้วก็เป็นกาวกาวน้ำที่แห้งเร็วหรือว่าเป็นปืนกาวถ้ามีก็ได้ค่ะ อันดับแรกก็คือเอาด้ายมาพันด้านใดด้านหนึ่งของกิ่งไม้อะนะคะ โดยที่เราจะต้องวางพาดด้ายให้เป็นตามแนวแนวไม้ก่อน แล้วจากนั้นก็หมุนเวียนตามขวางเพื่อที่จะยึดด้ายตัวนี้ ความแรงความแน่นในการที่เราดึงเนี่ยมันจะช่วยยึดให้ปลายด้ายเนี่ยมันได้เก็บเรียบร้อยโดยที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็คัดเอาหญ้าที่เราต้องการที่จะใช้เนี่ย ค่อยๆแนบเข้ากับตัวกิ่งไม้ แล้วจากนั้นเราก็หมุน หมุนมันให้แน่น เราก็จะเนี่ยหยิบทีละ สามสี่ ก้าน แล้วเราก็ค่อยๆใส่เข้าไป เราก็จะเอาทำทีละชั้น เอาตัวหญ้าเนี่ยแทรกเข้าไปตามรอบของด้ายให้มันแน่น อย่างเงี้ยก็คือเราจะไม่เห็นตัวตัวกิ่งไม้และเท่ากับว่าอันเนี้ยครบแล้วหนึ่งรอบ พอครบแล้วหนึ่งรอบเราก็พันเสร็จเราก็ เพิ่มอีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้มันแข็งขึ้นอ่ะ เราสามารถเอาก้านหญ้าพวกเนี้ยขึ้นมาขัดได้ เพื่อให้มันไม่เคลื่อน แล้วเราก็พันรอบต่อไป ซึ่งวิธีพันรอบต่อไปที่ทำให้มันบาน เพราะตอนนี้มันตรง วิธีทำให้มันบานเนี่ย ถ้าเกิดที่บ้านก็อาจจะใช้กรรไกรตัดเฉียงให้มันมีความมีองศาเอียง มืออีกข้างก็ยังจับได้อยู่ให้ไม่เคลื่อนค่ะ เราก็เหมือนเสร็จแล้วหนึ่งชั้น เราก็ค่อยไขว้มันลงมาต่ำกว่าหญ้า แล้วเราก็ทำแบบเดิม ตอนนี้เราก็จะตัดเป็นแนวเฉียงเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นพอเราไขว้ลง เราไขว้ด้ายลงมาเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ชั้นถัดไป สิ่งที่ต้องระวังของชั้นนี้ก็คือเราจะต้อง ใส่หญ้าเข้าไปให้มันปิดสนิทไม่ให้เห็นชั้นด้านใน เพราะว่าพอมันแผ่ออกเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะเห็นเนี่ยได้ด้านในอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเห็นเป็นชั้นที่สองเสร็จแล้ว แล้วเราก็พันตามความหนาของด้ายที่เราอยากได้แล้วอะนะคะ เราก็จะเป็นขั้นตอนจบเนาะ ซึ่งจะเห็นว่าเรามีด้ายแค่ด้านเดียว แล้วก็วิธีเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถจบได้โดยที่มันแน่นแล้วอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง เราก็มัดเป็นปมเป็นห่วงไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางทาบ เสร็จปุ๊บเราก็หมุนรอบ เสร็จปุ๊บเราก็ตัด ความยาวไม่ต้องยาวมากค่ะ แค่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ร้อยเข้าไป จากนั้นเราก็จะต้องจับให้ดีนะคะ พอเราร้อยเข้าห่วงแล้วปุ๊บเราจับปลายด้ายเนี้ยให้แน่น อย่าให้มันเคลื่อน เสร็จแล้วเราก็จะต้องดึงตรงเนี้ยแรงๆ ฉะนั้นต้องระวังให้นิ้วตรงเนี้ยอย่าให้มันหลุด อย่างนี้ โอเค แล้วมันก็จะ หลุดออกจากกัน โอเค ก็จะเป็นเห็นว่ามันสามารถมีตัวล็อกด้วยตัวมันเอง โดยที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องใช้ใช้กาวหรือใช้อย่างอื่นมาติดเลยค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เอากรรไกรมาตัดเก็บความเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นไม้กวาดจิ๋วที่ทำออกมาได้เป็นหลากหลายรูปทรง อันนี้ก็จะทำแบบยาวขึ้นหน่อยเนาะ อันนี้จริงๆก็จะมีขายแต่ว่าเป็นทรงเล็กอยู่ที่ที่บ้านบูนจะมีทรงนี้เลยเป็นผิวหวายเนาะ แต่อันนี้เราจะหาเป็นกิ่งไม้อะไรตามตามสวนในบ้าน ก็จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริง แล้วก็สามารถเอาไปตกแต่งให้เป็นของขวัญหรือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ได้ค่ะ